คนเราเนี่ย เกือบทุกคิด ใช้ชีวิต ให้คุ้มนะเกือบทุกชีวิตใช้ชีวิตให้คุ้ม แต่บางคนไม่ได้ทำให้คุ้มเลยนะ ไม่ได้คุ้มเลย เสียเวลาไปงั้นนะ ผัดวันไปวันวันผัดไปผัดไป ที่สุดของมันบางทีก็ไม่ได้ทำเลย บางทีไม่ได้ทำเลย แล้วเมื่อไหร่ถึงจะทำนะ คนเรานี่เป็นเรื่องแปลก จริงๆไม่แปลกหรอก <laughs> มันเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ที่แยกแยะให้ได้ก็หมายถึงว่าคนที่พิการ เวลาพิการมานะพิการหูพิการตาพิการทางกายนี่นะ ใจหนักเข้าไป หนักเข้าไปพิการไปเข้าไปด้วย